มาเจ้ามาเจ้า อันนี้จะเป็นเพียงซึ่งเขาได้มาหลายถุงแหละเขาก็จะทำหลายสูตรเนาะเนี่ย อันนี้จะเป็นสูตรใส่นมข้นเจ้าเหรอเนี่ยใส่นมข้นหวานนี่ พอดีว่าแม่ก้าบนว่าใส่น้ำหวานได้อะกะแล้วเฮามีน้ำหวานเนาะก็เลยเอานมข้นมาใส่ สูตรนี้ถ้าจะเหมาะนี่พ่อแม่พี่น้องเคยกินจะได้พ่องเม่นมาบอกกันกำเนิดว่าใส่อย่างล้ำ ดอ เพราะว่าแม่ก้าบนว่าใส่น้ำเขียวก็ได้น้ำแดงก็ได้อีว่าเฮามีเฮามักนมเฮาอย่าลองใส่นมเฮาเนาะว่ามันจะเป็นจะได้เจ้า พอยังอย่างก็ ของหวานอะ <laughs> นี่ดูโอ้โหนมข้นไผ่ที่มากหวานนี่ลองเอาไปทำได้นะสูตรนี่นะดูเป็นไง เหมาะมันหวานเนาะหวานนมหอมนม
ถ้ามีอัน น้ำแข็งตุ๊บน้ำแข็งยุ่ยๆนะโอ้โรยเห็นหน่อยนะ
อืม เดี๋ยว
เนาะ
น้ำแข็งกรุบเนาะ
แต่ว่าถ้าไผ่มีเครื่อง
โอ้โห
ทำน้ำแข็งใส่อะ
ดู
ใส่ใส่น้ำแข็งใส่เห็นหน่อยอีแล้ว
อือหือ
น้ำแข็งปนโอ้ยไงเนอะน้ำแข็งปนใส่เลยเดี๋ยวกินกับเราช่องอะ
เนาะดู
อืมชิมดู
โอ้โหดูเหรอเดี๋ยวจะจิ้มพอเราเดี๋ยวน้ำอ้อยจิ้มพอก่อน นี่จิ้มพอเราสูตรใส่นมข้นว่ะ มันหอมนม อืม กินไปของหวานล้ำ แต่ล้ำเลยล้ำเลยเป็นของเขาอ๋อ อืม เอาใส่ของหวานล้ำแต่เปิงไม่กล้าเป็นหวานใส่น้ำเขียวน้ำแดงนี่เขาใส่นมใส่นมก็ยังล้ำอ่ะยังคือเลย เจ้าถ้าไผ่ใส่มันยังล้ำแม่นมาบอกกันกำเนิดดิวันหน้าน้ำอ้อยจะเอามาเนี่ยใหม่ เหมาะ